สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของพระเอกหนุ่มตี๋หล่อล่ำขวัญใจแฟนๆ อย่างหนุ่มอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธ จะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหล ละครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับแนวโรแมนติกคอมเมดี้สุดฮาที่หนุ่มอาเล็กได้มาประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างสาวจอยรินานี ในบทหนุ่มสุดเนิร์ดนะครับผมที่มาปะทะกับบอสสาวสุดเวียงวีนนะครับด้วยความเป็นคู่รักต่างวัย ซึ่งทั้งคู่ก็เล่นออกมาได้น่ารักมากๆ จนก่อเกิดเป็นตำนานคู่จิ้นนะครับผมธีรณีหรือว่าคู่จิ้นจอยอาเล็กอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งแฟนๆก็ติดตามรอผลงานคู่ของในของทั้งคู่ในเรื่องถัดๆไปนะครับ แต่ก็ยังไร้วี่แวว กวนคานทองแก๊งพ่อปลาไหลครับผมสามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง หกจุดแปด เลยครับ อันดับที่สี่ ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ ละครในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับแนวโรแมนติกดราม่าที่หนุ่มอาเล็กได้มาประกบคู่กับนางเอกสาวสุดแซ่บอย่างก้อยรัชวิน ซึ่งเรื่องนี้ทั้งคู่นะครับผมได้มาโคจรพบกันอีกครั้ง หลังจากที่เคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงด้วยกัน ซึ่งใน part ของละครทั้งคู่ก็ทำออกมาได้ดีจนแฟนๆชื่นชอบไม่แพ้กัน เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เลยครับ อันดับที่สาม ทรายสีเพลิง ละครรีเมคสุดแซ่บเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หนุ่มอาเล็กได้มารับบทประกบคู่กับนางเอกสาวมิวนิษฐา ในบทบาทแฟนหนุ่มสุดโลเล ซึ่งสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นหมากในเกมให้กับนางเอกสาวตัวร้ายอย่างชมพู่อารยา ที่มาหว่านเสน่ห์ทำเอาหนุ่มอาเล็กนั้นหลงไหล จนสุดท้ายก็ไม่เหลือใครเลยครับ เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง เจ็ดจุดเจ็ด ครับ อันดับที่สอง สะใภ้จ้าว ละครรีเมคเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หนุ่มอาเล็กได้มารับบทเป็นน้องเล็กสุดยียวนกวนประสาทโลกสดใสแต่ก็แสนอบอุ่น เรื่องนี้มาประกบคู่กับนางเอกสาวนิชาณัฐนิชา ด้วยความเป็นละครแนวรักโรแมนติกนะครับผม ซึ่งบทก็ทำออกมาได้ดี บวกกับเคมีของพระนางทั้งสองคู่ จึงส่งให้เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งได้สูงมาจนถึง เจ็ดจุดแปด เลยครับ อันดับที่หนึ่ง แผนร้ายพ่ายรัก ละครมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผลงานชิ้นแรกในฐานะนักแสดงของช่องสาม เรื่องนี้หนุ่มอเล็กได้มารับบทเป็นหมอปิ้น สัตวแพทย์หนุ่มสุดหล่อใสซื่อสะอาด เรียกได้ว่าเป็นคนดีสุดๆเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าครบรสเลยทีเดียว บวกกับเคมีนักแสดงที่เล่นถึงเล่นกันฮาสุดๆ จึงไม่แปลกที่จะสามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง เก้าจุดหก ติดอยู่ใน สิบ อันดับแรกละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดประจำปีนั้นเลยครับ ครับ และนี่ก็เป็น ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดของหนุ่มอาเล็กธีรเดชสำหรับผมแล้วนะครับผมชื่นชอบเรื่องแผนร้ายพ่ายรักมากๆเรียกได้ว่าดูกี่ทีก็สนุกนะครับผมแล้วคุณล่ะครับมีอะไรที่คุณชื่นชอบกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก่อนจากกันวันนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ